อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือ คำตอบสอง ของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล หัวข้อ โลกและสังคม ตอนที่สาม คำถามที่แปด ประเด็นพ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศกำลังเป็นกระแส ในทางพระพุทธศาสนาน่าจะมีจุดยืนหรือความคิดเห็นต่อเรื่องดังกล่าวนี้ หรือไม่อย่างไร คำตอบ พุทธศาสนามองว่าเพศสภาพตลอดจนยศ ชั้น วรรณะ ผิวสี เชื้อชาติ เศรษฐฐานะ การศึกษา ไม่สำคัญเท่ากับคุณธรรม หากมีคุณธรรม เช่น มีศีล มีเมตตากรุณา ก็ถือว่าควรแก่การยกย่องสรรเสริญ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชาย หรือเพศที่สามก็ตาม ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ทรงคัดค้านการกีดกันเหยียดหยาม เพราะเหตุแห่งชั้นวรรณะ ท่าทีดังกล่าวของพระองค์น่าจะเตือนให้เราตระหนักว่า การกีดกันเหยียดหยามกันเพราะเหตุแห่งเพศสภาพนั้นย่อมไม่ถูกต้อง ในเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ พุทธศาสนาไม่มีข้อบัญญัติหรือข้อกำหนดว่าจะต้องเป็นความสัมพันธ์ฉันหญิงชายเท่านั้น จะสัมพันธ์กันแบบใดก็แล้วแต่ สิ่งที่ควรมีคือศีล เช่นศีลห้า และคุณธรรมอื่นๆ เช่นกามสังวร คือรู้จักพอในการแสวงหากามสุข สทารสันโดษ ความพอใจในคู่ครองของตน รวมทั้งฆราวาสธรรม เช่น สัจจะ ธรรมะ คือการฝึกใจ ขันติ จาคะ คือความเผื่อแผ่ เป็นต้น คำถามที่เก้า คนที่จะเป็นบุคคลต้นแบบจะต้องมีบุคลิกหรือมีคุณลักษณะอย่างไรในความเห็นของท่าน คำตอบ บุคคลต้นแบบควรเป็นคนใจดี ไม่เห็นแก่ตัว จริงแท้กับตนเอง กล้าหาญ โดยเฉพาะกล้าหาญในด้านจริยธรรม คุณธรรม หัวเราะเยาะตัวเองได้ ตระหนักในข้อด้อยของตนเอง อาตมาคิดว่าคุณก็เป็นบุคคลต้นแบบได้นะ บุคคลต้นแบบไม่ควรจะเป็นเพียงแค่แบบอย่าง แต่ควรจะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนที่พบเห็น อาตมาคิดว่าบุคคลต้นแบบที่ดีควรจะมีลักษณะที่ เมื่อคนเห็นเขา คนคนนั้นได้เห็นสิ่งดีงามในตัวของตัวเอง และอยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกในแบบของตน หมายถึงว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนต้นแบบคนนั้น แต่ให้เขาได้เป็นแบบอย่างในแบบของตัวเขาเอง นี่คือต้นแบบที่ดีในความเห็นของอาตมา คำถามที่ สิบ ผมมีปัญหาสงสัยคือ หนึ่ง คนที่อ้างคุณธรรมความดีเพื่อมาเข่นฆ่าด่าทอผู้อื่นที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างนี้เป็นบาปมากไหมครับ สอง ถ้าไม่มีศาสนาก็ไม่มีสงคราม ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับ คำตอบ การเข่นฆ่าผู้อื่นไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ย่อมถือว่าเป็นบาปทั้งสิ้น ยิ่งไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวเอง แต่ทำเพราะโกรธเกลียดที่เห็นต่าง อย่างนี้ย่อมบาปมาก คำถามข้อที่สองนั้น จริงอยู่ที่สงครามเกิดขึ้นเพราะแรงจูงใจทางศาสนามีไม่น้อยในประวัติศาสตร์ แต่ก็มีสงครามเป็นอันมาก มีสาเหตุมาจากอุดมการณ์ทางการเมือง เช่น สงครามระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ หรือระหว่างเสรีนิยมกับเผด็จการฟาสซิสต์นาซี ยังไม่ต้องพูดถึงสงครามที่เกิดจากลัทธิชาตินิยม ซึ่งยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ ใช่แต่เท่านั้นยังมีสงครามอีกมากมายที่เกิดจากการแย่งชิงดินแดน ทรัพยากร หรือแม้แต่การแย่งชิงผู้หญิง ดังนั้นจึงไม่ควรคิดว่าถ้าไม่มีศาสนาก็จะไม่มีสงคราม ที่จริงควรพูดเสียใหม่ว่าถ้าคนไม่มีโลภะ โทสะ โมหะ หรือตัณหา มานะทิฏฐิ ก็จะไม่มีสงครามอย่างแน่นอน คำถามที่ สิบเอ็ด เราจะวางใจกับข่าวเรื่องการเมืองอย่างไรไม่ให้ทุกข์ บ้านเมืองขณะนี้ดูช่างวุ่นวายเหลือเกิน คำตอบ ความห่วงใยบ้านเมืองเป็นสิ่งที่ดี ปัญหาก็คือห่วงใยอย่างไรจึงจะไม่เกิดโทษกับตัวเอง เช่นเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ หงุดหงิดจนระบายอารมณ์ใส่ลูก ใส่พ่อแม่ ใส่เพื่อน ใส่คนรัก เวลาเสพข่าวสารอย่าเสพแบบหัวปักหัวปั๊ม บางคนดูแต่โทรทัศน์หรือเคเบิลทีวีช่องเดียว จนกระทั่งนอนไม่หลับ หรือยิ่งดูยิ่งเสพก็ยิ่งโกรธยิ่งเกลียดมากขึ้น ดังนั้นประการแรกที่ควรทำคือมีสติในการรับข่าวสาร รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอ อย่าดูจนลุ่มหลงลืมงานลืมการ หรือไม่เป็นอันทำอะไร ที่สำคัญก็คือมีสติรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่ามัวโกรธแค้นคนอื่นหรือหมกมุ่นกับเหตุการณ์ จนลืมดูใจของตน ไม่มีใครหรืออะไรทำให้เราทุกข์ได้หากเราไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆภายนอกมากระทบใจ ประการต่อมาควรถือหลักที่ว่า มองไกล ใจกว้าง วางได้ มองไกลหมายความว่าควรตระหนักว่าคนที่เห็นต่างจากเราในวันนี้จนเหมือนจะเป็นศัตรูกัน ในวันข้างหน้าเราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ เหมือนกับที่เมื่อสามสิบปีก่อน คนที่เข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์ สู้รบกับทหารหมายจะฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่ง แต่ทุกวันนี้กลับขึ้นเวทีเดียวกัน อยู่พรรคการเมืองเดียวกัน กอดคอร่วมหัวจมท้ายด้วยกัน บางกลุ่มไปขึ้นเวทีเสื้อแดงด้วยกัน บางกลุ่มขึ้นเวทีพันธมิตรด้วยกัน บางกลุ่มขึ้นเวทีกปปส.ด้วยกัน ที่เคยจงเกลียดจงชังเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อน ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทไปแล้ว ในทำนองเดียวกัน วันนี้คนที่เราโกรธเกลียด อยากจะทำร้ายเขา เรารู้ได้อย่างไรว่าอีกสิบปีข้างหน้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน จะไม่ดองกัน ลองมองไกลๆแบบนี้บ้าง ความโกรธความเกลียดจะได้ลดลง ลองตระหนักถึงความไม่จีรังบ้าง จะได้ลดละความยึดมั่นถือมั่นว่า คนที่คิดไม่เหมือนเราจะต้องสู้รบฆ่าฟันกันให้ตายไปข้างหนึ่งเชียวหรือ วันข้างหน้าเขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันก็ได้ การคิดแบบนี้จะช่วยให้ความโกรธเกลียดลดน้อยลง ใจกว้างหมายความว่า เวลาเจอคนที่คิดต่างจากเราก็อย่าไปโกรธเขา เปิดใจให้กว้างสักหน่อย เพราะว่าคนที่คิดไม่เหมือนเราไม่ได้แปลว่าเขาผิด เราต้องยอมรับว่ายุคปัจจุบันความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดา แม้กระทั่งคนในบ้านก็ดูโทรทัศน์กันคนละช่อง รสนิยมก็แตกต่างกันแล้ว จะว่าไปแล้วตัวเราเองเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็ไม่ได้คิดเหมือนเดิม ในใจของเราบางครั้งก็มีการถกเถียงกันด้วยซ้ำ เพราะในตัวเรามีสองความคิดสองความเห็น นับประสาอะไรกับคนอื่นที่มีความคิดเห็นต่างจากเรา ต้องใจกว้าง อย่าคิดว่าคนที่เห็นต่างจากเราผิด หรือคิดว่าเขาชั่ว เดี๋ยวนี้ผู้คนจำนวนมากไม่ได้แค่มองว่าคนที่เห็นต่างจากเราผิด แต่ยังมองว่าเขาเลว เพราะเขาคนละสีคนละฝ่ายกับเรา อันนี้เป็นความคิดที่คับแคบมาก และเป็นโทษกับตัวเราเอง วางได้ คือรู้จักปล่อยวาง อย่าแบกเหตุการณ์บ้านเมืองไว้ในใจจนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ กินก็คิด นอนก็คิด การเมืองไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของชีวิต เรายังมีงานการที่ต้องทำ มีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยง มีลูกที่ต้องดูแล มีกายและใจที่ต้องรักษา ถ้าหมกมุ่นกับการเมืองก็จะละเลยหน้าที่ที่ควรทำ หรือทำได้ไม่ดี ควรปล่อยวางบ้าง คำถามที่สิบสอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิดเห็น บางทีก็อยากให้คนเข้าใจหรือเข้าข้างความคิดของเรา แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ทำอย่างไรจึงจะยอมรับความเห็นต่างได้ คำตอบ การเคารพความเห็นต่าง หมายความว่าไม่มองว่าความเห็นนั้นเป็นความเห็นที่งี่เง่าไม่ได้เรื่อง หรือเหยียดหยามความเห็นนั้น แต่มันเป็นเพียงเขาเห็นต่างจากเรา พร้อมรับฟังอย่างตั้งใจ แต่พร้อมกันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่โต้แย้งเลย เคารพความคิดเห็นของเขาก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นด้วยกับเขา เราสามารถมีความเห็นต่างได้ แต่จะพูดหรือไม่ขึ้นอยู่กับเหตุหลายอย่าง เช่น สถานการณ์แวดล้อมหรือความพร้อมของอีกฝ่าย แต่ถ้าเรามีความปรารถนาดีต่อเขาและเห็นว่าประเด็นที่พูดนั้นเป็นเรื่องสำคัญก็ควรพูดให้เขารู้ ในเรื่องนี้พระพุทธองค์ให้หลักไว้ว่า หนึ่ง พูดความจริง สอง มีประโยชน์ สาม ถูกเวลา สี่ วาจาสุภาพ ห้า มีจิตปรารถนาดี กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์